บกิ่งเอาพันธุ์บักม่วงอันอื่นมาใส่แล้ว ที่กะติดแล้ว สามง่าสี่ง่า อันนี้เสริมใหม่อีกสองง่า มื้อนี้สิมาเสริมฮากบักม่วงให้แข็งแรงเด้อครับเด้อ จากที่เอาเพาะบักม่วงมาต่างหาก ก็สิเปิดแผลเสริมฮาก เปิดแผลครับ จิ้มออกมา เซ่ แล้วก็ตัด ของที่จะมาเสริมฮากก็ตัด แล้วก็เสียบเข้าไป มีการเสริมฮากให้บักม่วงให้แข็งแรงนะครับ เรียบร้อย พันกันน้ำไว้ แล้วก็มันก็สิประสานกันเอง เฮาก็สิได้ฮากบักม่วงเพิ่มอีกเป็นฮากแก้ว เอิ้นว่าเสริมฮากบักม่วงให้แข็งแรงขึ้นอีก